ค่ะ
ประเทศไทยต้องการจะเป็นเจ้าภาพ World Pride นะคะ
แน่นอนค่ะ
เพราะฉะนั้นการ Road to โอ้โหเหมือนประกวดนางงามเลย การ Road to ต่างๆที่เราทำตรงนี้นะคะ ประกอบไปด้วย 5F
Thailand Pride แน่นอนค่ะแม่
นะคะไม่ว่าจะเป็น Food Festival Fighter นะคะแฟชั่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฟิล์มนะคะ
แฟชั่น
คนใช้เศรษฐกิจด้วยเอาเงินมาใช้นะคะ แล้วประเทศไทยจะเป็น hub แห่ง festival ของเรา
ถูกต้องค่ะและอยากจะบอกว่า
นะคะ
Pride แห่งประเทศของเราเนี่ยอาจจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยด้วยเลยค่ะแม่นะ
ใช่ ค่ะ
อยากจะบอกว่า Thailand Pride เรา Road to World Pride
ท้ายนะคะ
ทุมทาและบาร์ดี้ของเราต้องไปรอที่โน่นค่ะ และตอนนี้นะคะนอกจากเราจะมีกล้องด้านหน้างานเรามีโดรนข้างบนด้วยนะคะ
ใช่
เดี๋ยวผ้าสีรุ้งกำลังมาแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ทุกคนค่ะขยับผ้ามาด้านหน้าได้เลยค่ะผลักผ้ามาค่ะ
ใช่ ค่ะนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราจะให้สัญญาณ 3 2 1 ค่ะให้ทุกคนร่วมกันผลักผ้านะคะเป็นเวฟนั่นเองนะคะภาพด้านบนจะได้สวยมากนะคะ
ใช่ โอเค นะคะ ได้เดี๋ยวเราจะให้พี่โก้กับพี่ปุ๋ยนะคะเป็นคนเขาดาวนะคะรับช่วงต่อส่วนดิฉันนาตาลีเพแคม
ค่ะ จีจี้มาการีต้า
เดี๋ยวไปเจอที่ The Mall Life Store บางกะปิพร้อมกับโชว์พิเศษจากนาตาลีเพแคม Universe is You 2024 ค่ะ
โอ้โห 100% เจอกันค่ะ
เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ค่ะมาแล้วค่ะถึงคราวเปลี่ยนเวรประเคนใหม่กันแล้วนะคะโอเคค่ะเป็นหน้าที่ของดิฉันนะคะกับดร.
ใช่ค่ะ
เราจะเริ่มงานแล้วนะคะ
ขอทบทวนความพร้อมนิดนึงนะคะทุกท่านค่ะ
ค่ะ
ขบวนท่านใดที่ตั้งอยู่นะ
ข้างหลังค่ะ แล้วเราจะเริ่มตอน5 โมงเย็นนะคะ คึกคักมากเลยนะคะวันนี้
แถวสามค่ะ
ขบวนที่ 3 ค่ะขบวนที่ 3
แถวสามปรบมือค่ะ แถวสี่
ขบวนที่ 4
โอเคค่ะแถวสี่ค่ะค่ะสีชมพูพร้อมไหมคะ
ขบวน 5
พร้อมค่ะ ขบวนสุดท้ายค่ะพร้อมนะคะ
ขบวน6พร้อมไหมคะขบวน6ค่ะ
ขบวนพร้อมนะคะ เอาเราจะเริ่มกันแล้วนะคะเรามา
ประเทศไทยกิจกรรม Thailand Pride เริ่มดำเนินกิจกรรมเฉลิมฉลอง Pride Month มาตั้งแต่ปีคศ 2022 ด้วยความร่วมมือกันด้วย 3 ภาคส่วน คือเครือข่ายองค์กรภาคประชาสังคม เครือข่ายหน่วยงานภาครัฐ และเครือข่ายภาคธุรกิจเอกชน โดยมีวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมอยู่ 7 ประการสำคัญดังนี้
สวัสดีท่านคณะกรรมการ Thailand Pride 2024 แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีมากๆอีกวันหนึ่งนะครับเป็นวันที่เราเฉลิมฉลองความหลากหลายของเรา ถึงแม้ว่า Pride Month จะหมดในเดือนนี้ แต่ผมเชื่อว่าไม่ใช่หมดแค่เดือนนี้ มันควรจะเป็น Pride every month Pride every day Pride every hour every minute every second เพราะว่าเราต้องภูมิใจในความหลากหลาย และสำหรับเราเองเนี่ยผมก็เชื่อว่าคำว่า Pride เนี่ยคงไม่ใช่ครอบคลุมแค่เรื่องความหลากหลายทางเพศสภาพ แต่หมายถึงความหลากหลายทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสภาพทางร่างกาย หรือแม้กระทั่งความคิดความเห็นต่าง อันนี้ที่เราต้องโอบกอดเพื่อนเราที่มีความแตกต่างด้วยกันไว้นะครับ แล้วก็มีความสุขกับงานนี้ เดินกันอย่างปลอดภัย แล้วก็มีความสุขมากๆแล้วเราพร้อมจะเดินไปด้วยกันครับกทมพร้อมจะสนับสนุนพวกเราทุกคน แล้วก็จัดงาน Pride ให้เป็นงานประจำปีที่ใหญ่ของพวกเราทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและถือว่าเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ
ธงสีรุ้งผืนยักษ์นะฮะที่จะอยู่ด้านบนศีรษะของทุกท่านเลย
ใช่ ก็จะต้องให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันผลักพล่ามาด้านหน้านะคะเพื่อทำการบันทึกภาพประวัติศาสตร์อันนี้ด้วยนะคะ
ค่ะแม่
เพราะว่าเรามีโดรนในการ
ยาวนานแบบนิจนิรันดร์ค่ะ
สะบัดธงกันเลยค่ะ ถ่ายรูปนะคะ ยิ่งใหญ่เกรียงไกลมากเลยค่ะทุกคนมาพร้อมใจนะคะ เหนือใต้ออกตกตอนนี้มารวมตัวอยู่ที่บางกะปิหมดแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะพี่อุ้งสวัสดีค่ะสวัสดีผู้แทนทุกท่านด้วยนะคะโอ้โห
สวัสดีค่ะคุณนุ้งนิ้งนะคะ
จิตี้มาการิต้าค่ะและพี่นาตาเลียเพียแคมนะคะ
ค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เรียนเชิญเปิดทางให้ท่านด้วยค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ
เรียนเชิญนะคะ
ลบหน่อยครับ พี่ตามติดๆเลยครับไม่ยากจะได้ไม่ต้องห่างครับ พี่ตามติดๆเลยครับไม่ยากจะได้ไม่ต้องห่างครับ
สองแล้วครับ